น เบอร์หนึ่งเป็นคนพาโดดเนี่ย
ไอ้หนุ่มคนนี้
เราจะเอายังไง
สายเราต้องสุดแมปแล้วรอมาแล้วล่ะ ยังไงกับชีวิต
คงจะลงตรงนี้แหละ
กับชีวิต
แล้วเพื่อนมันก็จะจมน้ำตาย
ถูกต้องนะครับ
เอาเรือไปรองรับมันได้เปล่าวะ
มันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีเลย
นี่เหรอ
แหม
นี่เหรอคำพูดของคนที่บอกจะขึ้นเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันคอนคิวเลอร์ ไม่หัวเครื่องคอนคิวเลอร์โหดมาก
โดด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 
ไอ้หัวเครื่องมันคอนคิวเลอร์
อยากจะเจอสักแมตช์นะ ยิงให้หัวสั่นเลย
หัวใคร
หัวผมไม่แหละ
หัวใคร
ใช่
โอ้เก่งการ score kill แบบ kill ยิงนัดหนึ่งปั๊บตายหมด map อย่างเงี้ย99ตัว
อืม
โอ้น่าจะได้เล่นไอดีใหม่อ่ะถ้างั้นอ่ะ
ผมนี่ยังโหดกว่า
สงสารว่ะ
เห็นปืน100 นัดไหม เห็นปืน100 นัดไหมผม ผมยิงขึ้นฟ้าเนี่ยตายหมดแมปเลย
โอ้กระสุนมันตกลงมาจากข้างบนฟ้าไงเออ
เออ ใช่แม็กเดียวตายหมดเลย
ฟิสิกส์ไงฟิสิกส์ไง
เออ
แต่ฟิสิกส์ของเกมนี้น่าจะโดนแบนนะ <laughs> สัก10 ปีไปนะ ต่ำๆไป10 ปีพอ
ยิงแล้ว
เออ
อ้าว นั่นไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
เหงาเหงาเหงา มันบอกว่ามันบอกกับเราว่าอะไรนะมันบอกว่าจะไปต้มมาม่าใช่ปะ
ดูจากอาการ เออต้มมาม่า
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้เลือดลด
เราจะต้มยาวเลย
เลือดเริ่มลดละ
บอดยิงเปล่าวะบอดยิงเปล่าวะ
เฮ้ย มันอ่อนแล้วมันอ่อนแล้วมันอ่อนแล้ว มันรอดไหมมันรอดไหม
<laughs> มาแล้วมาเฉยวะ
เฮ้ยมันจะรอดไหม
น่าเจ๋
เฮ้ยมันจะรอดไหมมันรอดไหมมันรอดไหมมันจะรอดไหม
ตายตายตาย
โอ้กูว่าตายกูว่าตาย
เออเอาตายตายตาย
โอ้ไม่รีบขึ้นน้ำกูว่าตาย เฮ้ยมันรอดไหมมันรอดปะ
<laughs>
รอดไหมมันรอดไหม
ตัวมาม่าอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มันน่าจะรอดไหม
ตัวมาม่า ตัวมาม่าเกือบตาย มาม่าเป็นเหตุนะเว้ยบอกไว้ก่อน
ทำรักน้ำมาตายแล้วเหรอ
มาม่าเป็นแค่สังเกตได้นะ
มาม่าเป็นเหตุสังเกตได้
ผมขอยาหน่อยดีครับ ขอยาหน่อยขอยาหน่อย ยาจะหมดอด
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
แดง
เคย
ยาไม่มีครับยาไม่มี
มีท้าย MC นะครับอยู่ตรงนี้
Marked a location.
โอ้โหตั้งแต่ปืนผมก็ยังไม่มีอะไรพี่
Enemies ahead!
เป็นตามีแหละ
ไปหา
คือมีมายังไงวะโดน
เฮ้ยเป็นงูเป็นสมาสูตรแบบเผื่อจะเจอนะ
อืม
น่าจะมีอยู่
ในคือ UMP เลยนะ
พี่ขอยาหน่อย พี่ครับขอยาหน่อยครับ
แม่งพูดปุ๊บคิดถึงวอซีเลย พี่ค้าพอของนะครับพี่ค้าพี่ค้าพอของนะครับ
ผม
safe <laughs> zone ไง
อาย วอซีมาก่อนไง
พี่ครับขอของนะครับพี่ครับพี่ครับ
จริงวะ
รับ donate ของครับพี่ครับ
เทรดมาเทรดกลับครับเทรดมาเทรดกลับครับเทรดมาเทรดกลับครับ
ยิ่ง Invitation Thailand เนี่ยใช่เลย
เทรดมาเทรดกลับครับ
2 นาทีทันไหมนี่ 2นาทีทันไหมนี่
เทรดมาเทรดกลับครับ
ร้าน
เทรดมาเทรดกลับครับเทรดมาเทรดกลับครับ
เฮ้ย
เฮ้ยยิงไปไหนวะ
ใครยิง flare ใครยิง flare
เพื่อนเรา
เฮ้ยชิบหายยิงผิด
เอายิงทำไม
ไปแล้วไปไกลแล้ว
เอาจะเอารถเหรอ
อ้าว
โอ้ยิงผิด
จะเอารถเหรอ
อ่ะได้ยิงแล้วก็
ยิงผิดดูเด้อ
อย่าขับรถ
ยิงหนาไปนู่นเรายิงผิด
เอาเลย
เอายิงลงพื้น
ยิงผิด
I got supplies.
ไม่ยิงนู่นน่ะยิงนู่นน่ะยิงไปนู่นน่ะยิงไปนู่นน่ะ
I got
ไปไหน
enemies ahead. Enemies ahead.
ไหนไปไหน
คลิกไงวะ คลิกเนี่ยยิงไปทางนู่นน่ะ
Enemies ahead. Enemies ahead.
<laughs> ยิงไปให้ใครเอา
ยิงผิด
เชื่อป่ะแล้วประเด็นคือ
ไปขับรถขับรถ
<laughs> แล้วประเด็นคือมันไม่มันจะไม่ได้เลยด้วย
เออมันจะไม่ได้อะไรเลย
พี่เก็บคุณสีไหมหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
ขอคุณสีได้ไหมครับ
คุณสี่เออคุณสี่
เก็บคุณสีให้ผมหน่อย
ก็วิ่งมาเอาเลยครับ
โอ้โหเฮ้ยเสียกันอุตส่าห์นานได้ทีไปซะแล้ว
แล้ว แล้วยิงโคตร
ไป เอาขับรถไปเอารถขับรถไปเอาขับรถไปเอา
โอ้อย่างไกล
เสียดายเสียดาย
มันจะ drop ให้ไหมนะ
มันยังขึ้นอยู่บนฟ้าป่ะล่ะ
โอ้
ทหารหนึ่งนาทีท่านอยู่
ไม่ต้องขอบ
Watch out!
ต้อง
Watch out!
ต้องขอบคุณพี่วปาวานมากๆนะที่ล่อแอนที่ล่อคนอื่นไปหา
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
มีคนยิงกัน
เย
พี่คุณสี่ไหนพี่คุณสี่
่ อ๋ออยู่กับผมครับ
ต้องขอบ ต้องขอบใจ
ขอหน่อยได้ไหมพี่
ต้องขอบใจเบอร์ 3
ขอคุณสี่หน่อย
เฮ้ยไอ้ดอกมันไม่มาจริงนะ
เหมือนกัน
เครื่องบินมันไม่บินมา
มันไม่มายิงอย่างนั้นมันจะมาได้ไง
ล่อคนอื่นไปทางอื่นนะ
ปะ
ต้อง
นี่
ถึงมาก็ไม่อยากได้มันได้รถ
ไม่เห็นของอะไรเลยวะ
เอารถไปทำอะไร
สี่ของใครพี่คุณสี่
ไม่ มันงอนมันงอน
เบอร์สี่ไปเดินหาคุณสี่ได้ให้คุณสี่เอาคุณสี่มาไม่ให้เบอร์สี่นี่นะ
คุณสี่ไหนครับ
ไม่มีใครสนใจเลยนะ
คุณสี่คุณสี่ ก็บอกคุณสี่
เฮ้ยเฮียรถติดบั๊ก
ก็บอกคุณสี่อยู่กับพี่มาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮียรถติดบั๊ก
เอา
เฮ้ย
ก็
รถติดบั๊กเฮ้ยเฮียรถติดบั๊ก
ไม่รถใคร
เฮ้ยตรงนี้มีสกายเอลตรงนี้สกายเขียวสีเขียว
Got supplies. Supplies.
3 แม็ก3 แม็ก
เขาวงดีกว่าผมว่า
เอาศูนย์เขียวกับคุณสี่มาฝากผมด้วยนะครับ
ยังไม่เลิกหาเลย
<laughs> ยังไม่เลิกหาคุณสี่เลย
อันนี้พูดจริงจังครับอ้ายสัตว์เอ้ย
บูจริงจัง แล้วมันจะเดินผ่านคุณสี่ทำไมวะถามจริง
เพียบเลยว่ะ
มีหมวดจริงจังเลย
มันบอกว่ามันจริงจังมัน
เราก็จริงจังเหมือนกันนะ
แต่มันเดินแต่มันเดินผ่านคุณสี่เคยเห็นปะล่ะ เขา mark อยู่ตั้งแต่ตรงบนบ้านแล้วมันเดินผ่านคุณสี่เฉย
โอ้ไม่รู้อ่ะทำไมอ่ะไม่รู้อ่ะโอ้โห
คุณไม่รู้ยังไม่ผิดใช่ไหม
นี้ไม่ได้หรอ อันนี้ไม่ได้หรอ
ไปก่อนด้วยไปก่อนด้วย
สายแทงไง นั่นแหละหน้าที่เขาไปล่อตะเกียง
ไปไหมไป
อ๋อไม่รอแล้วนะ
ข้างหน้าก่อนแล้วค่อยตายทีหลัง
อ่ะ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราแย่เลยนะเนี่ย
ใช่
คนอื่นเขามาลุมเราเลยนะ
อาจจะโดนมันยำก็ได้ <laughs> แต่เอาจริงๆก็ ไม่มีความหมายที่ยิงไปอย่างนั้น
เออ
ไปตอกย้ำเขาดิโธ่
เสียดายไม่พอเสียกำลังใจอยู่ด้วย
ของยิงไม่มีเลยเนี่ยพี่หมายของไปไหนหมดวะเนี่ย
เอาจริงๆเอาจริงๆไม่มีใครยิงแบบนั้นเด็ดขาดเลย
ยิงโคตรโหดด้วย
ให้คนยิงกันพี่ใกล้ๆผมเลย
ยิงแบบเฉียงด้วย
คนยิงกันใกล้ผมคนยิงกันใกล้ผมพี่คนยิงกัน
ไหนไหนไหน
บอทหรือเปล่าบอทหรือเปล่า
มีคนยิงกัน บอดเปล่า ขับมาหาเราด้วยดิ
มีสัก 800 เมตรไหมผมจะเอาเดดดอทไปยิง
อ๋อ
ยิงยิง
เจอกันเจอกันไปไปไปเลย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 
เดี๋ยวว่าไม่ได้ไปได้วิ่งอีกดูทรง ดูทรงเดี๋ยวได้วิ่งอีก แล้ว เดี๋ยวได้วิ่งดูทรงไปแล้วสองล้อไอ้เหี้ยกว่าแล้วสองล้อไป
เออสล็อก็ไป สล็อก็ไป
เฮ้ยแต่เราไปส่งเนาะ
แล้วสองล้อ
เอ๊ะ ของมันขับไม่ได้เลยมันมีแค่ล้อหลังมันขับไปได้ แล้วหลังขับไปได้นะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวได้ขึ้นปักรถอีกกันดูจากทรงแล้วเดี๋ยวปักรถอีกเนี่ย
เอ้ยข้างหน้ามีรถหรือเปล่า
วิ่งวิ่งอีกแล้ว เออเออรถพังรถพัง
วิ่งดิ เอ๋วิ่งดิเอ๋ เฮ้ยนี่ไงมอไซค์มอไซค์ เอ้ยพอดีเราสามคนเลย มอไซค์สามคนเลย พอดีเราเลย
เดี๋ยววะ
นี่ไง
มาเลย
Marked a location.
กินต้มมาม่าแป๊บพี่กินต้มมาม่ากับ
กินตัวมา
ข้าว
คิดจะมาเลย
อ้าวทำไมเจ้าไม่ยอมส่องดูเฮีย
รถอยู่ไหนวะ
ส่องดูดี
ส่องดูฮีแต่ฮีไม่มีให้ส่อง
ขี่รถลงน้ำไปเลย
สะพานแห่งความตาย
พุ่งทะลุ
ไม่ฟาสเลยอ่ะ
พุ่งทะลุน้ำเลย
บินข้ามน้ำไปเลย
เออวิ่งข้ามน้ำเลยดิ
เจ็ดเคพูดแล้วแบบพูดแล้วโมโหลง
ยิงเดียวยิงเลยดิ พับยิงเลย
พูด
ว่าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่จมน้ำยังไม่จมน้ำยังไม่จมน้ำ
ลงน้ำเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเอ้ยเรียบร้อย
ฟาสจริงด้วย
อันไหนชิบหาย โอ้
โคตรฟาสเลย
นี่เกมอะไรอยู่วะเนี่ยชิบหาย
อาจจะเป็นเกมเดอะฟาสแปลกอะไรนะครับพี่
เราไม่ได้เล่นเราไม่ได้เล่นเกมยิงกันนะเนี่ย
ไม่ถ้าเป็นยศนี่เป็นรองเท้าติดปีกแล้วเนี่ย
โอ้โหฉันนี่ยศนะฉันนี่ level up เป็นยศพ่อมดเลยแหละ เกมไม่น่าเก่ากันนี
เออครั่บสุดยอด
ทำเก่าพักหนึ่งเอดีบีเข้าหัวอีกรอบหนึ่งปัง
สุดยอด
ไปนอน พักก่อน
<laughs> ง่วงนอนกันเลยทีเดียวไปค่ะ เออพูดถึงแวะฟาร์มหาหมวกสองหน่อย ตั้งแต่เล่นมาหมวกตัวหมวกสองยังไม่เจอสักอันเลย
อย่าบอกว่าใส่แค่หมวกหนึ่ง
ใช่แล้วล่ะ
เข้าหมวกหนึ่งสองอันมาซ้อนกันอยู่ครับผมจะได้หมวกสองโถเอ้ยเรื่องง่ายๆทำให้เป็นเรื่องยากเนี่ย
นั่นแหละ
อ๋ออย่างนั้นมันก็ถือกับหมวกสองปกติ
เออ คนคิดมันก็คิดง่ายเกินไป
เอ้าสองบวกสองเป็นสี่หมวกสี่ทีนี้หมวกสามไม่ต้องใส่แม่งอะ
เออ
ยังจำ
มันต้องคิดอย่างนั้นด้วยนะ
ทำไมคิดไม่ได้
ชอบทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเนี่ย
ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
<laughs> มาสลับกันเปล่า
แต่มันไม่น่าสลับนะเราก็พูดถูกของเขาอยู่นะถ้าทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายเนี่ย <laughs> มันจะทำยังไง
มันเหมือนกับแบนหมอสั่งให้แฟนผมกินยาเลยเขาบอกให้ผมกินยาเนี่ยก่อนตื่นนอน
<laughs> พูดถึงได้คิดถึงเป็ดเกตทันที
<laughs> พวกนี้ตีบอกหมอตีผมเนี่ย
<laughs> กินยาก่อนตื่นนอน
Marked a location. Watch out. Location. Watch out.
ได้นะได้นะมุกนี้ได้นะ
เบอร์สี่เจออีกแล้ว
ให้อ๋อนั่นไอ้แฟนกันแฟนกันแฟนกัน
เบอร์สี่เจอแล้ว อ๋อ
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถ
เออถ้า
นี่
อย่างเช่นเพื่อนเราขับรถอยู่ใช่ปะแล้วเราปาระเบิดใต้ท้องรถเพื่อนอ่ะ เพื่อนจะเป็นยังไง
อ่ามันก็ตาย
<laughs>
เพราะว่าเราลองเล่นดีสักตาไหม เนี่ยนะเรียบร้อยไอ้เหี้ยยิง เสียงรถระเบิดทั่วยิงมันยิงมารถระเบิดตาย
กูว่าเดิน เดินทั้งแบบแล้ววงบีบตูดด้วย
วงบีบแล้วเพื่อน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 วงบีบแล้ว
เอ้ยเอ้ยรถคันนี้ขับได้รถคัน
เอ้ยแต่
วงบีบ
นี้ขับได้
600 เงี้ยไหม
แล้ววงบีบแล้ว
รถคันนี้ขับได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 ้
เงี้ยตั้ง 600
Watch out.
ขับได้อยู่ขับได้อยู่ขับได้อยู่คันนี้ขับได้อยู่มามามา มันไม่ได้พังสามล้อเอ้ยไม่ได้พังสองล้อมันพังล้อเดียว
ล้อทิ้ง มันยิงล้อทิ้งด้วยเหรอ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ ถ้าเกิดเราขับผ่านเบอร์สี่จะเกิดอะไรขึ้น
เออถ้าเราขับผ่านไปสีเป็นยังไงวะ
เงี้ยว <laughs> จริงดิ
เออ เราจะไม่เราจะเล่นเกมจริงจังกันแล้วใช่ไหมใช่ไหม
เอ้ย จริงจังอยู่จริงจังอยู่ เพื่อนเรามีรถไง
นี่รถ
เออเรา
Marked a location.
รู้ว่าเขามีรถไงเราเลยแบบ หึในรถ
เอ้ยรถปะเออก้อนหิน นี่รถข้างในรถข้างใน
รถ
Marked a location.
รถข้างใน รถข้างใน
ไป
ในโกดังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราคิดปัญหา
มีรถ
ตรงไหนได้ที่มันหลบเลโซน
เราคิดปัญหาอะไรข้างหน้าก่อนไอ้แดงๆเนี่ย
ตั้งเข้ามาหามัน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหจอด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 
ไปเลยไปเลย เฮ้ยรถ
ไม่จอดอย่าไปกลัว
ข้างหน้า บวกแม่งเลย
สวัสดีครับไปไหนมาหนู
รถพังหายรถพัง
ไปเล่นเกมมา พวกพี่เขาตลกมากเลยอะ
ไอ้นี่รถขวามือขวามือรถขวามือ ขวามือขวามือ
แต่หนูตายแล้วอะ
แบกกันมีคนยิงนี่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 เข้า
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเดซนเสียวหลัง
โอ้โห ไปไปไปมี flare gun มีคนยิง flare gun ตรงโน้น
Marked a
ไหน
แปลไหมแปล
location.
วะ
ไหมแปลไหม
Location.
แปลไฟกันไหม
ไปดิไปดิ
จัดแล้วแหละเราต้องเล่นจริงจังแล้วทีนี้
เดี๋ยวเข้าตรงนี้ก่อน เข้าตรงนี้ก่อนเนินหินนี่ก่อนเข้าเนินหินนี่ก่อน
สวย
ให้มีคนยิงกันนี่หว่ารถเรามันระเบิดแล้วน่ะ
อ่า
เห็นปะ
ใช่เพราะว่าเข้าเลย
นี่มีคนอยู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 ่
เออมันนอน
ผมมีแค่ red dot วะ
ใจเย็นยิงพร้อมกันยิงพร้อมกันยิงพร้อมกัน
มีแค่ red dot อะทำไงได้
เอาปืนอะไรยิงไงพร้อมกัน
มีแค่ red dot อะ
อะไรหนู
เออโอ้มันในหมู่บ้านในบ้านในหมู่บ้านเนี่ยมีในหมู่บ้านนี่มี
ตลก
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
หมดแล้วปล่อยมันสู้ก่อนปล่อยมัน
เนี่ยยืนเนี่ย
<laughs>
ยังยิงใครก่อนดีวะเนี่ย
ไปครับ
เย็ดเข้สวยไม่สวยแตกหนึ่ง
อ่าฮะ เดี๋ยว
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ในบ้านที่เหลืออยู่ในบ้านฮัลโหล
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ครับ
Watch out!
มันจะมายิงล้อรถเราอยู่แล้วนะไอ้นั่น
ผม
โอ้ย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 
โอ้โดนยิงโอ้
โทษโทษ
อยู่ตรงไหนพี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ในบ้านอยู่ในบ้าน
กำแพงนี่เนี่ย
มีแอดเพื่อนมาด้วย
Marked a location.
<laughs> ตลกขบขัน ช่วยด้วย
เอ้ยเดี๋ยวปลาทูวาไปได้ไงเนี่ยเอ้ยปลาทูเป่าวาน ปลาทู
เอ้ามันไปได้ไงวะ
บอก AW ก่อนบอก AW ก่อน
AW ไม่มีคูณนะ AW โฮโลเล่นดัดเลย
เฮ้ยเขามีอยู่ เฮ้ยใครยิงกูวะไอ้สัตว์ เฮ้ยใครยิงกู
ตรงบ้านตรงบ้านสอง
เฮ้ยใครยิงใครยิงกูเฮ้ยอย่าเพื่อนขอใช้เอดับก่อนเพื่อนเพิ่งยิงกู
ตัว
AW ต้องห้าม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งยิงกูให้เอดับก่อน
มันไปได้ไงวะ
การหนูเคยเห็นปะ AW ไม่เคยได้ใช้อะต่อให้ผ่านมากี่คนก็ช่างอะ ผ่านมากี่มือก็ไม่ได้ใช้อะ
เขาอยากดูอ่ะ แชร์หน้าจอให้มั่งดี
โอเคครับ
เก็บของให้สะใจเลยเมื่อกี้นี้
โอ้เบอร์สี่
เอาผิดจอ
สายแทงเราทำไมไม่อย่างนั้น
ผิดจอผิดจอ
เฮ้ยวะของจริงว่ะไอ้หมาย
โอ้พี่สุดยอดไปไหน
เออ
เอ้าชิบหายแทงกู
ไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย
ใส่แทง
เรียบร้อยไอ้เย้
ใส่แทงกูตายห่าอีกแล้ว
ไปปล่อยเบอร์สี่ไปก็แล้วน่ะ
ใส่แทง
ผมกินต้มมาม่าไง
อ๋อ
อ๋อ
ต้องใส่หิวข้าวเลย
เอาไปเรียกเอา
ล้มแล้วสโมก
จะเอามาม่าเจ้าเอ็ด
เข้าไหมล่ะ
เฮ้ยผมว่าเราอ้อมขึ้นเขาปะ
เนี่ยมันมี
เฮ้ย ดูมันยิงไปลูกไม่น้อยเลย
ไปเข้าวงดีกว่าไป
อยากได้คูณหก
เข้าวงเถอะไป
คิดไง
ไปหาแมนชั่นอะไปแมนชั่นกันเลยไป
กับการอัดคลิปแล้วก็ ไลฟ์สดไปพร้อมกัน
นี่บ้านนี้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 
ไป airdrop เลย ไป airdrop เลยไม่ airdrop เลย ที่อยู่ในห้องน่ะ
ในไฮผม20
เราต้อง
แต่ละคน
อะไร 20 อะไร20
แต่ว่า ใต้
เชื่อฟังเนาะ
เฮ้ย
ชิตีอะไรอุ้ยทำไมหมวกหาย
เอาหมวกหนึ่งมาแบ่งกันดิหมวก 0.5
เชื่อตีได้เลยเนี่ย
เอาหมวก0.5แบ่งกันดิ
เอาไป แบ่งกันใช้
คืออะไร
ไม่มีหมวกสักคนครับโอ้โหมีหมวกคนเดียว
บอกว่าเป็นคน ต้องหมวกหนึ่งนะสำคัญเหี้ย
เอาแบ่งกันใส่แบ่งกันใส่แบ่งกันใส่
โอ้อนาถาชิบหาย เฮ้ยเหี้ยออกเลยเอ้ย
สามอันนี่ เฮ้ยเราต้องเงียบไว้เราต้องเงียบไว้ปล่อย
เอาให้คนที่ถือ AW
แล้วหมวกออกไง
เออใช่
วงอยู่ฝั่งเราครับวงอยู่ฝั่งเรา
ต้องให้คนถือ AW ใส่
วงอยู่ฝั่งเรานะวงอยู่ฝั่งเรานะ
คนถือ AW ต้องใส่
เออต้องให้คนถือ AW ใส่
วงอยู่ฝั่งเรานะ
เออ
วงอยู่ฝั่งเรานะฝั่งเรานะ
เฮ้ยอย่าวะ
ออฟดออฟดอ
วงอยู่ฝั่งเรานะวงอยู่ฝั่งเรานะ
เอาดอ บวกกันเข้าไปเพื่อน
ขวามือวิ่งแล้วขวามือวิ่งแล้ว
เป็นกำลังใจให้เป็นผู้ทรงที่อี
ขวามือวิ่งแล้วขวามือวิ่งแล้ว
เอามือวิ่งเขาวะ เห็นได้ยังไงวะน่ะมันวิ่งอ้ยู่ข้างนอกในบ้าน
ต้นไม เป็น งามสติ๊กอะ ต้นไม้งามสติ๊กอะเห็นไหม
ไอหานี้แม่งต้อง
เจ็ดเคโคตรเยอะเลยครับสเปค
ไม่มันงามสติ๊ก งามสติ๊กงามหานี้แน่นอนเลยเนี่ย
มันกำลังติดต้นไม้อยู่กำลังติดต้นไม้อยู่ ติดต้นไม้อยู่เห็นป่ะล่ะ
คนลื่นลึกไว้ใช่ไหม
ห
มันงามทุกงามเลยนะ
นูคิดชื่อตี้นี่ว่าอะไรนะ
ไม่อะ
เดี๋ยวพี่จะไปตั้งชื่อคลิปเลย
ไม่อะ
ตียัดหี
เฮ้ยอย่า
ดี
เขาเป็นตีโมกเขาเป็นตีเนี่ย
มึง หยาบคายไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยวงเรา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 
เฮ้ยมึง
วงเราอะ
ต้องอยู่กับเราแล้วจังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เราได้วงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมขับรถมาขวางหน้าประตูแล้วยิงรถทิ้งเอาปะ
แชมป์โนสกอร์นี่หว่าใช่ไหม เฮ้ยอย่า
ไม่
เราออกไปมันเห็น
อยา
ตายวงหมดตีบอกเลย
ออกไปมันเห็น
มันก็ระเบิดไประเบิดมันก็โยนใส่หน้าต่างเดี๋ยวโอ้โห
ยิงรถมันเปล่ายิงรถมันเปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเปิดจุดอย่าเปิดจุดอย่าเปิดจุด
ไม่ อย่าให้มันขับรถ
อย่าเปิดจุดเลยขอร้องละ
เงียบเงียบไปเงียบไปเงียบไป
อย่าเงียบดีกว่า
มันเหลือตั้ง12 คน
ไอ้พวกนี้มันน่าจะโล่งนะ
เอ้ยอย่า
ยิงมันได้อยู่นะถ้ามัน
หิว ไข่จู
มันไปแล้ว
หิวแล้วหิวแล้วเนี่ยหิวแล้ว
คันจูหิว คันจูหิว หิว
ไม่กลัวมันวิ่งมาทางนี้แล้วก็ยิงมันเลย ดีกว่าไปยิงมันทีละตัว
อ๋อ
เฮ้ยมันเราเห็นแล้ว10
ตรงนี้
คน10 คนได้ รอก่อนรอก่อนสักสองที่ ที่มันกับที่เรา
ว่าเรากำลังจะตายจนตบมือกัน แปะแปะ
เพื่อนเพื่อน
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่ใกล้ผมมันมีรถจอด
Marked a location.
ข้างล่างเนี่ย
Marked a location.
แต่งั้นประมาณตีหนึ่ง
Watch out! Watch out!
ชุดหมอย
เพื่อนเพื่อนนี่ตรง
ชุดหมอยที่มันยิง
ผมเนี่ย
Marked a location.
มันมี จอดรถ อยู่มันมีน่าจะมีสายงู
Marked a location.
ดูช่วยกันหน่อย
เฮ้ยมันเป็นกล่องไปแล้ว
เนี่ยขึ้นหินแล้วก็ได้ล่วงไงล่ะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เออใช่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 ได้ละ กุชชี่เบล
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยเรียบร้อยบอก
เย่
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไอ้เหี้ยเอ้ ยเรียบร้อยบอกแล้วอย่าออกไปบอกแล้วอย่าออกไป
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
มาแล้วสายมือ กูมาแล้ว ไอ้เอ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้ย
โอ้โหตัวเดียวเลย
เราอยู่ใน
โอซิเจอยู่โอซิเจ
โอ้โห
เราอยู่ในห้องน้ำก็ดีแล้ว
ฉันมาทำอะไร